ครับ
ครับ
ไอ้โฮมเอากระแสคู่จิ้นเรื่องนี้ครับเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
กระแสคู่จิ้นเรื่องนี้เหรอฮะ
ก็
ให้เราตอบเองก็คงไม่ได้นะครับ ก็ต้องถามพี่ๆนั่นแหละครับ ว่าเป็นยังไงบ้างได้ดูกันหรือยัง
จากที่เราได้ยินไง
จากที่
ใช่
จากที่เราได้ยิน
เราได้ยิน feedback
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
เขาก็ชอบเคมีของเราในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็แฟนคลับต่างประเทศเยอะเหมือนกัน
feedback เป็นไงบ้างครับ โอ้ยจริงฮะอันนี้ ตอนเนี้ยในประเทศผมเห็นยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มี คนแบบมาติดตามบ้างละแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเยอะมากจริงๆ
อืม
เยอะแบบงงเลยนะว่าไปออกตรงนู้นได้ยังไง
ใช่ใช่
เออ เขาไปดูแบบเขาไปรู้จักเราได้ยังไงอย่างเงี้ย
เราก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์กันว่ามีประเทศไหนมาคอมเมนต์เราบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ โอ้แปลยากเลยครับบางทีภาษาเขาภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยอะไรก็
ประเทศไหนบ้างคะ ประเทศไหนบ้างที่เราได้
เท่าที่เห็นนะ
feedback
มีบราซิล ฟิลิปปินส์อินเดียอินโดนีเซียเออใช่
แถ บลาตินอเมริกาใช่ไหม
แถวเพื่อนบ้านก็มีนะ แถวลาตินนู่นไปเลยก็มีนะครับ
อันนี้สองคนมาเจอกันเรื่องแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างจากวันแรกจนถึงวันนี้
เออเป็นยังไงบ้างฮะ
<laughs> มีบางอย่างคล้ายๆกัน
บางอย่างคล้ายๆกันครับน่ารักครับ
อ่าใช่
น่ารักเหมือนกัน
น่ารักน่ารักเหมือนกันอ่าน่ารักเหมือนกัน
<laughs> ครับนิสัยดีเหมือนกัน
อืม
ครับ
หน้าตาดีเหมือนกัน
ใช่ครับ ชอบทำอะไรเหมือนกัน
ขี้เล่นเหมือนกัน อ่าใช่
นะ
ความสนิทสนมมันแค่ไหนคะ
มันก็มากขึ้นแหละครับ ตามเขาเรียกว่าตามวาระตามเวลานะเรา
ตามวาระ
ตามวาระก็ตอนแรกก็เจอกันก็ยังไม่ค่อยได้รู้จักกันเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยสนิทกันแต่พอถ่ายถ่ายไปถ่ายไปปั๊บก็เริ่มเห็นแบบเห็นมุมนู้นมุมนี้อยู่ไปจนจบเรื่องก็เห็นทุกซอกทุกมุมเนี่ยครับ
ใช่
ได้
ใช่
ก็
ใช้เวลาใกล้ชิดกันกี่ปีรวมๆแล้ว
โอ้โหเป็น
ปีหนึ่งนะประมาณปีหนึ่งครับตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์แล้วก็เจอกันแทบทุกวันเลยครับเพราะว่าถ่ายกัน
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
เกือบทุกวันนะแล้วก็
ใช่ครับก่อนนั้นก็เวิร์กช็อปครับ
ใช่
ความรู้จิตรู้ใจกันทั้งคู่เป็นยังไงบ้าง
ก็เคยนะเคยเล่นเกมที่แบบว่าทายใจกันนะก็ถูกซะถูกเยอะนะ
ใช่ ใช่
ประมาณแบบ7
90%
8 ใน 10อะไรประมาณนั้นเลย
โอเค
แสดงว่ารู้ใจกันทั้งคู่
ใช่ครับ อย่างเช่นถามตอนเนี้ยเนี่ย
อย่างสีเหลือง
อย่า
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
แล้วอย่างนี้เวลาเข้าฉากด้วยกันอย่างเงี้ยเรามีเขินกันบ้างไหมคะแรก
อย่าเล่นดีกว่า โอ้แรกๆก็เขินนะครับ
เขินครับ
แรกๆเขินตอนนี้อะ
มันไม่ตอนนี้ก็เขิน
ตอนนี้ก็ยังเขิน <laughs> ตอนนี้ก็ยังเขินครับ
ค่ะคุกกี้ของเรามันเยอะประมาณไหนอะคะ
มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะจริงๆแล้วอ่ะ
อืม ใช่ใช่มัน แรกๆก็อาจจะไม่ค่อยมีเนาะหลังๆมาหลัง EP 5ไปหรือเปล่าที่จะเริ่มแบบว่าเยอะขึ้นเยอะขึ้น
จริงๆตั้งแต่ 4-5เนี่ยแหละ
ประมาณนั้นครับ
หนักหน่วงประมาณไหนคะ
หนักสุดคือ EP สุดท้ายครับ
บอกไม่ได้
ไปรอดูครับ
บอกไม่ได้แต่รู้ว่าหนักหนักมาก
หนักครับ
เอ้ยไม่มากไม่มาก
ไม่มากเหรอ
หนักหนักเฉย
อ๋อโอเค แซ่บเวอร์ครับ
กว่าจะถึง EP สุดท้ายนี่คือหายเขินกันแล้วใช่ไหม
ๆก็ไม่นะ
ก็ยังมีเขินบ้าง
ใช่ใช่ใช่ไทยก็เขินอีกแล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับ
แต่ความที่โขงก็คือเขาจะค่อนข้างจะลึก มัน{ma˧n}จะ
ค่อนข้างจะเรียว
ค่อนข้างจะเลียวจะลึกด้วย
อ๋อใช่ใช่ครับ
ครับ เขาก็จะเน้นแบบว่า ความรู้สึกใช่ความรู้สึกจริงๆเนี่ยไม่ได้แบบ
สมจริง
fake ไม่ได้แบบเล่นด้วยท่าทางอะไรเงี้ยเล่นมาจากข้างในอะไรเงี้ยครับแบบพยายามให้เราแบบมี inner มี background อะไรมาเงี้ยครับก็
อันนี้พี่ถามหน่อยมันมีข่าวมาว่าแบบว่าเหมือนแบบว่า
มีข่าวคู่จิ้นพระเอก
พระเอก เออว่าเกินจิ้นจนเกินจริงอะไรแบบนี้ใช่คู่เราหรือเปล่า
<laughs> ใช่คู่เราหรือเปล่ามันเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่รู้เนอะเราก็ไม่รู้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่รู้สิใช่
เรา
โอ
ใช่หรือเปล่ามันจะ
สัพเพพุทธาสัพเพ
ทำไมถึงว่าใช่อะเขาเป็นข่าวว่า
ไม่
ธรรมา
ไงอะครับ
ถึงข่าวยังไงครับ
เขาบอกว่าตัวอักษร
สัพเพเทวา
เป็นอักษรย่อ
พลัง
อักษรพยัญชนะตัวเดียวกันจิ้นกันจนเกินเลยอย่างนี้
อรหันตโนเตเทนะ
อะไรนี้
อ้าว
แอบ
เท
เกินเกินเลยแบบ
ไปกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกัน
เกินเลยแบบไหนอะ
ยุ
แล้วเราก็ตัวเดียวกันด้วยไงประเด็น
เออ
ขอลาผู้พันธัญญาหารของพระสงฆ์
มีคู่อื่นอีกไหมอะ มีคู่อื่นอีกไหมครับ
เออเดี๋ยวพี่ช่วยนึก
ท่านองค์นี้เป็นสิริมงคลผู้ที่ได้
ได้เห็นข่าวนี้บ้างไหมคะ
ได้เห็นข่าวดีหรือยัง
ไปรับประทาน
มีคนส่งมาให้ดูบ้างครับ
ธัญญาหาร
เออ
พูดได้ยินผ่านมาครับแต่
ให้สมบูรณ์
ครับ
ก็ไม่ได้เห็นรายละเอียดว่า
ใน
ก็
เขาพูดยังไง
อาจจะเป็นข่าวลือ
ทุกท่านทุกคนที่ได้รับของบูชา
หรืออาจจะเป็นเราก็ได้
ยังไงสรุปยังไง
มาของแล้วแจกของได้ดีนะครับขนมมงคล
ไม่ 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 ไม่รู้ครับ
มีมูลไหมมีมูลไหม
ไม่รู้ครับ
ว่าพอมันมี
มีมูลไหม
เลยน้องๆนะครับดารานักแสดงนะครับ
อักษรเหมือนกันคนก็เลยพูดมาที่คู่เราอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นคู่อื่น
นะครับ
อาจจะเป็น
ก็ได้ครับ
ผู้จัดการนะครับนะฮะ
คู่อื่นนะ
อาจจะไม่ใช่เราหรอกเพราะว่าเราสนิทกันนะเรา
เข้ามา รับ ของมงคลหยิบได้เลยนะฮะหยิบได้เลยนะครับ
อ่า
เป็นเพื่อนสนิทกัน
บนประพิธีนะครับ
ครับ
ทานได้เลยครับนะฮะ
แต่ว่าเวลาออกไปข้างนอกด้วยกันเนี้ยมีแบบเอ้ยสนิทกันกอดคออะไรให้มันดูแบบคนเข้าใจผิดอะไรแก้ไหม
ทองหยิบทองหยอดนะครับอะไรทองทองไข่ต้มนะครับมงคลทุกอย่างนะครับ ที่อยู่บนประพิธีนะครับนะฮะ
มันเข้าใจผิดอะไรก็ปกติใช่ไหม
มันก็ตอบยาก
เวลาเดินไปข้างนอกเราก็เดินเฮ้ยไปไปอะไรมันก็ปกติแต่ถ้าเมื่อ
ตอนนี้นะฮะขออนุญาตเป็นน้องๆนะครับแล้วก็สื่อ
เออ
ไหร่เราเดินอย่างเงี้ยอันเนี้ย
นะครับนะฮะที่จะเข้ามาบนโต๊ะประพิธี
อันเนี้ย
อาจจะ
แล้วมี
ก่อนนะครับนะฮะ
ไม่มีไหม
ไหมไม่มี
ไม่น่ามีนะ
FC นะครับเดี๋ยว
ไม่
ฮะไม่
รอสักครู่หนึ่ง
น่ามี
น่ามี
แล้วเราไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหม
นะฮะ FC รอสักครู่หนึ่งนะครับนะฮะ
ก็มีบ้างนะครับแต่ไม่คิดว่าจะมีคนเห็นปะเราก็ใส่แมสกัน
รอแป๊บเดียว นะฮะเดี๋ยวขอให้ทาง น้องๆนักแสดงก่อนนะครับคุณป้า
ใช่หรือว่าจะมีตอนเราถอดแมส
จัดสักครู่หนึ่งนะครับนะฮะ
เอ๊ะหรือว่าแอบแล้วแล้วไม่เนียน
ไม่เราก็ไม่ได้แอบนะเราไปไหนเรา
ก็ เออไม่แอบ
คือใช่ก็ไป
ไม่รู้จะแอบทำไมเราก็ไปปกติเนาะอืม
แต่ข่าวมันค่อนข้างจะแบบว่า
ไข่ต้มดีนะครับไข่ต้มนะครับมงคลนะครับ
แต่เขามาทางบวกนะ
คิดมาเลย
ดี
ข่าวมา
ครับ
ใช่ไหมครับ
ทางบวกมันแค่บอกว่าพูดถึงความสัมพันธ์เฉย
ก็
มาเลยครับ
อ๋อ
เป็นก็ดีครับเป็นความสัมพันธ์
เข้ามา
ก็ดีครับ
ล้อมล้อมเลยครับ
ที่ดีครับในเรื่องก็ดีนอกเรื่องก็ดี
ล้อมล้อมโต๊ะเลยฮะ
นอกเรื่องมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้ไหม
กล้วยทุกอย่างดีหมดต้องบอกว่าทุกอย่างดีหมดนะฮะ
อุ้ย
ทำอะไรก็กล้วยนะฮะ
ๆจับมือกันก่อนสิ
อ่ะว่าไงครับ
ต้มก็ดีครับไข่ต้มก็
อ่ะตอบเลย
เพราะว่าแฟนๆเขาก็เชียร์
ดีนะฮะ
แฟนๆเขา
จิ้น
เขาจิ้
เชียร์กัน
จริงเหรอ
นกันไงเขา
ดี
อะไร
เขา
จิ้นยังไง
ทุกอย่างดีทุกอย่าง
ถึงขั้นขนาดนั้นแล้วเหรอฮะ
ดีทุกอย่าง
ใช่ใช่
อืม
อืม
สมัยนี้แล้วเนาะมันก็จริงๆก็
แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะ
อะไรก็เป็นไปได้นะครับแต่เราไม่ได้บอกนะว่าเราจะเป็นไปได้
เปิดโอกาสให้นะครับ
<laughs> แต่หมายถึงว่าอะไรก็เป็นไปได้แล้วเราก็ไม่
สื่อนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ได้ปิดอะไรทั้งนั้นเราก็
แขกอื่นๆนะครับนะฮะแขกอื่นๆเข้า
ถ้าอะไรมันจะเป็นก็ให้มันเป็นไปครับแต่ว่า
มาร่วมด้วยนะครับแต่ณตอนนี้ขออนุญาตนะครับดาราแล้วก็ผู้สื่อข่าวก่อนนะครับ
ก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็น <laughs> ตอนนี้ ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะ
อ่าใช่ใช่
นะฮะ
เออ
มันก็เริ่มมีแบบเหมือนแฟนคลับบ้านคู่อะไรเงี้ยแบบว่าเริ่มแบบว่าแชร์ moment ของพวกเราอะไรแบบนี้ คนก็เลยแบบยิ่งคิดไป
ผมยังไม่เห็นเลยนะผมยังไม่เห็นนะ
ช่วงนี้นะครับ
อ่า
เห็นหรือยัง
พี่ๆสื่อมวลชนนะครับพี่ๆสื่อมวลชน
มีเห็นบ้าง
เอาเหรอ
นะฮะสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ส่งมาให้ดูบ้างดิ
เรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญที่โต๊ะประพิธีนะครับนะ
แต่ว่าเราดูไม่ค่อยซีเรียสกับข่าวที่ออกไปเท่าไหร่
ไม่
ไม่
ให้อาจารย์
ซีเรียส
นะครับไม่
ลาของเรียบร้อยแล้วนะครับมา
ครับ ไม่มีอะไรให้ซีเรียสครับ
ข่าวลือก็เป็นข่าวลือนะแบบนี้
รับของมงคลกันนะครับ
ข่าวลือก็ข่าวลือฮะ
หรือไม่อาจจะเป็นคู่อื่น
ใช่ครับ
เออ
อะไรลือก็ลือไปอะไรจริงก็จริงไปนั่นแหละครับ
แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะทางทีมของ
แต่หลังจากนี้พอเวลาเราไปไหนด้วย
ตามนั้น
พี่มงคลนะครับก็จะจัด
กันต้องแบบเรียก ระวังมากขึ้นไหมอะไรอย่างนี้
นะฮะสิ่งต่างๆนะครับ เพื่อส่งมอบให้กับนะฮะ
ไม่นะครับถ้าเกิดแบบว่าใครเจอเราอะ
ดาราศิลปินนะครับและผู้สื่อข่าว
ขอถ่ายรูปได้
ทักเลยดีกว่า
ของขวัญนะครับให้กับ
เออ
เข้ามาคุยกันได้เลย
ญาติพี่น้องนะฮะ
อืม
นะครับ
ที่บ้านได้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมี
แล้วเราเห็นว่าใครแบบแอบถ่ายเราก็จะวิ่งไปหาเขาเลย
เออ
วิ่งไม่ให้ถ่าย
วิ่งไม่ได้
ไม่ได้เออ
อ๋อ
โอเคจ้าขอบคุณคร
โอเคค่ะขอบคุณค่ะลู
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
กขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งไปลูกถ่ายรูปก่อน
ใหม่